บ้านดงอะค่ะ ตรงนี้อยู่ในซอยบ้านดง บ้านดงจะเป็นแหล่งเศรษฐกิจเลย เพราะว่าในเนี้ยจะมีธุรกิจรีสอร์ทพูลวิลล่า แล้วก็อยู่ใกล้กับน้ำตกคลองมะเดื่อนะคะ สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินแปลงเล็กนะคะ วิวเขาใกล้น้ำตกคลองมะเดื่อนะคะ ตรงนี้พิกัดอยู่ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ มีขนาด หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ แต่ว่ามีด้วยกันสองแปลงนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อ สอง แปลงก็ได้ หรือว่าซื้อ หนึ่ง แปลง หนึ่งร้อย ตารางวาก็ได้ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาท ถ้าซื้อแปลงละ หนึ่งร้อย ตารางวาก็คือ เก้าแสนห้าหมื่น ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ ตรงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่ดินเป็นที่สวนไม่ต้องถม แล้ววิวเขาค่อนข้างสวย ไฟฟ้ามีประปามีนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวหน้าแปลงแปลงที่ดินนะคะ มีถนนสาธารณประโยชน์นะคะ กว้าง หก เมตรเลยเนาะ แล้วก็ที่ดินของเรานะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเสาไฟตรงนี้นะคะ เสาไฟตรงนี้มีหมุดอยู่ตรงนี้เนาะ หน้ากว้างของแต่ละแปลงนะคะ ประมาณ สิบสี่ เมตรนะคะ นี่จากเสาไฟตรงนี้นะคะ ไปถึงเสาปูนที่มี พ่นสีสีแดงเนี่ยประมาณ สิบสี่ เมตร แล้วก็อีกล็อกหนึ่งนะคะ ก็สุดเสาปูนตรงโน้นนะคะ ถ้าซื้อ สอง แปลง สองร้อย ตารางวาเนี่ย จะหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบแปด เมตร รูปแปลงก็จะสวยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เพราะว่า ความยาวหรือความลึกนะคะ อยู่ประมาณ สามสิบ เมตรเนาะ ตรงนี้นะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ ห้าสิบ เมตรเลย แล้วก็หันหน้าออกถนนจะเป็นทิศใต้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ที่ดินเรานะคะ จะ ห่างจากถนนคอนกรีตเนี่ย ตรงเนี้ยถนนคอนกรีตเข้าซอยมาเนี่ย แปดสิบ เมตรเองนะคะ นี่ แล้วก็ไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้ามีนะคะ ไฟฟ้าก็ถึงหน้าแปลงเราเลยนะ เนี่ยสายมีนะคะ ส่วนฝั่งศาลพระภูมินะคะ ของเพื่อนบ้านนะคะ ศาลพระภูมิฝั่งเพื่อนบ้าน แล้วก็ในแปลงที่ดินนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นจากแปลงนี้ เราจะเรียกว่าแปลงที่หนึ่งก็แล้วกันนะคะ แปลงที่หนึ่งเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้ด้วยนะคะ จะปลูกตัวกฤษณานะคะ มีไม้กฤษณานี่ ไม้กฤษณาสามต้นนะคะ มีมะปรางสองต้น ส้มโอนะคะ ส้มโอจะเป็นไซส์นี้ สิบเอ็ด ต้น แล้วก็มะม่วงต้นนี้นะคะ มะม่วงโบราณอีกหนึ่งต้นนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นวิวเขานะคะ วิวเขาจะเห็นค่อนข้างชัดเลยนะคะ จริงๆถ้าเราดูภาพมุมสูงเนี่ยจะเป็นวิวเขาเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ นี่เหล่งมีภาพเดี๋ยวเหล่ง ลงภาพมุมสูงให้นะคะ ตรงนี้ดินค่อนข้างดี ปลูกผลไม้ก็ดีนะคะ ใครอยากได้บ้านสวนนะคะ พื้นที่ไม่ใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็เหมาะเลยเนาะ ตรงเนี้ยถามว่าทำไมราคาตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย มันดูสูงเนาะ ก็ต้องแจ้งไว้นิดนึง บ้านดงอะค่ะ ตรงนี้อยู่ในซอยบ้านดง บ้านดงจะเป็นแหล่งเศรษฐกิจเลย เพราะว่าในเนี้ยจะมีธุรกิจรีสอร์ทพูลวิลล่า แล้วก็อยู่ใกล้กับน้ำตกคลองมะเดื่อนะคะ เราจะไปน้ำตกคลองมะเดื่อตรงคลองหนึ่งอะค่ะ ก็จะอยู่ใกล้กับแปลงของเรานะคะ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ในซอยบ้านดงก็รถจะเยอะมากๆนะคะ มันถือว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจของสาริกาอีกอีกโซนหนึ่งเลยนะคะ เนี่ยวิวเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ วิวเขาสวยๆแบบนี้เนาะที่ดินนะคะ ยิ่งแปลงเล็กราคายิ่งสูงนะะถ้าสิบไร่ยี่สิบไร่อะค่ะ ก็จะราคาถูกลง แต่บางคนนะคะกำลังไม่ถึงเนาะ เหมือนมีเงินไม่ถึงหนึ่งล้าน แต่อยากได้ที่วิวตรงเนี้ย วิวแบบทำเลแบบเนี้ย อันเนี้ยก็เหมาะเลยเนาะ พอไปแปลงที่สองนะคะ เหล่งเดินแปลงที่สอง อันนี้เราอยู่แปลงที่หนึ่งเนาะ ไปแปลงที่สองนะคะ แยกขายนะคะ ขาย ขายหนึ่งร้อยตารางวาก็ขายนะคะ สองร้อยตารางวาก็ขายราคาเดียวกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่สองนะคะ แปลงที่สองก็จะมีส้มโอนะคะ ส้มโอเจ็ดต้นนะคะ ขนุนสองต้น แล้วก็มะยงชิดนี่ต้นใหญ่ๆหนึ่งต้นเนาะ มันเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าโฉนดมันถูกแบ่งออกมาเป็นสองล็อกเนาะ แล้วก็วิวเขาตรงนี้สวย ที่ตรงนี้ก็ไม่ต้องถมนะคะ แล้วตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลคือห้าสิบเมตรเลยนะ แต่ถ้าลูกค้าชอบจริงๆนะ มาคุยราคาต่อรองกันได้อีกนะ อ่า เจ้าของก็ยังบอกว่าก็ยังคุยกันได้นะคะ ราคานี้ชอบจริงๆก็มาคุยกันเนาะ ตรงนี้โฉนดครุฑแดงนะคะ แต่ถ้าลูกค้าวัดระยะเนาะ ก็ตรงนี้จะใกล้สุดก็คือวัดบ้านดงนะคะ วัดบ้านดงก็หนึ่งกิโลเนาะ แล้วก็ห่างจากปากซอยนะคะ ปากซอยตรงโรงเรียนบ้านดงอะค่ะ ก็จะมี ซี เจ เซเว่น นะคะ คาเฟ่ อเมซอน ร้านอาหารนะคะ ตรงหน้าปากซอยเนี่ย ก็ห่างกันประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเนาะ หรือจะไปตรงน้ำตกคลองมะเดื่อตรงคลองหนึ่งนะคะ ก็ห่างจากที่ดินของเราประมาณ สี่ กิโลนะคะ แล้วก็เขื่อนขุนด่านปราการชล ห่างจากที่ของเรา ห้าจุดห้า กิโลเนาะ โรงพยาบาลนครนายกตัวเมืองนครนายกนะคะ ห่างจากที่ของเรา สิบแปด กิโล หรือใครจะวัดระยะนะคะ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ เก้าสิบสาม กิโลนะคะ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะคะ ลูกค้า หน้าปากซอยตรงถนนคอนกรีตอะค่ะ มีเพื่อนบ้านหลายหลังเลยนะคะ อันนี้เราก็จะอยู่ สุดซอยทางสาธารณะเนาะ ทางสาธารณะก็จะสุดถึงหน้าแปลงของเรานะคะ ที่เหลือก็จะเป็นทางส่วนบุคคลแล้วนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ภาพมุมสูงจะดูสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นเขาเนาะ ส่วนภาพมุมล่างอะค่ะ บางทีแถวนี้เขาทำสวนผลไม้อะค่ะ เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ใครอยากได้วิวสวยๆนะคะ ปลูกบ้านสองชั้นเทควิวไปเลยนะคะ หรือปลูกชั้นเดียวทำดาดฟ้าด้านบนเนาะ เอาไว้ดูบรรยากาศนั่งทานข้าว เอาไว้ปาร์ตี้นะคะ พักผ่อนหย่อนใจวันหยุดเนาะ ความเจริญก็จะอยู่ตรงแหละถนนคอนกรีตเขาจะมีบ้านที่ทำเป็นรั้วคาวบอยนะ ลองลองเดินไปให้ดูนะจ๊ะ แปลงเล็กๆเนาะ หนึ่งร้อย ตารางวา หรือซื้อ สองร้อย ตารางวาก็ได้นะคะ โฉนดครุฑแดงเนาะ ราคานี้ เก้าแสนห้าหมื่น ต่อ หนึ่งร้อย ตารางวาเนี่ย ก็เจ้าของเขาก็จะรวมค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ เป็นฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนเนาะ ลูกค้าไม่ต้องมาออกแล้วนะคะ ข้างๆเขาก็ปลูกต้นไม้เยอะนะคะ ไม้กฤษณาเยอะมาก กฤษณานี่เขาเอาไว้ทำน้ำมันหอมระเหยนะคะ พาไปชมเพื่อนบ้านก่อนเนาะ ใครซื้อไว้ยังไม่ทำอะไรก็ทำห้องน้ำไว้ก็ได้นะ แล้วก็วันหยุดพักผ่อนก็มากางเต็นท์กินบรรยากาศนะคะ อีกนิดเดียวก็จะถึงถนนคอนกรีตก็อีกนิดเดียวก็จะถึงแปลงของเราเนาะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนบ้านตรงนี้ นี่เพื่อนบ้าน นี่ข้างหน้าเนี่ยเพื่อนบ้านเต็มเลยนะคะ พิกัดนะคะจะอยู่ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะ ตรงนี้ ก็มีเพื่อนบ้าน ข้างหน้าเหมือนมีรีสอร์ทนะคะ ด้านหน้าเนี่ย พามาชมเนาะ เขาสวยๆเลยนะคะ นี่ตรงนี้เขาก็เทคอนกรีตมาละ เนี่ยเขาตรงนี้ก็จะสวย จริงๆแล้วกล้องถ่ายออกมาไม่สวยนะคะ ต้องมาดูของจริงนะ ของจริงสวยมากเลยเนาะ ที่ของเราก็จะอยู่ตรงตรงรถตรงโน้นเนาะ หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ